Happy birthday to you. Happy birthday
Birthday to you.
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
happy birthday to you. Happy birthday to you.
Day to you.
Happy birthday to you. เอาเป่าย้อนหลังเลยเนาะโอ้ยแจ้งหน่อยมาเขียดบ่ได้เป่าเค้ก
<laughs>
โอ้ขอบคุณค่ะ
หาเค้กไม่เป่า เนี่ย happy birthday พี่โมเอาคือจังอยากได้หยังกะอธิษฐานเอาซื้อเอาเองนำอืมโอ้
เพิ่ง ว่างไง เอาจ้า
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เอ้ ยมีของของขวัญนำเอาลองหลุดมามันเป็นไง
ไอ้เจ้าให้พ่อให้พ่อมันเกิดละ
มีสายผอมด้วยนั้น
ซื้อซ้ายมาให้พ่อ
อืม
มึงตอนแกะกัน
นี่ของข่อยว่าจะซื้อธรรมดามันกะอันนี้เนาะอันนี้กินได้หลายวัน
แบบไอติมน่ะสิแซ่บกว่า
ระวังมือเด้อเนี่ยก็มี
โอ้
อันนี้บ่
เบบี้ที่
จะถ่ายไปบ่
ฮะ
ถ่ายอย่างนี้เปิดแฟลชสิ
เปิดทาย
บ่ถ่ายหน้าต่าง
อืม
เนาะมี เอฟ ซี หลายคนถามหาไปไหนตอนนี้ก็ใช้ชีวิตเกือบจะปกติแล้วฟอกไตในคอก็เอาออกแล้วมาฟอกที่แขนแทนโอ้ยบวมอยู่เลย
สามหัวเจ็บ
เอาลุ้นลุ้น
สีหยัง สีเขียว
อีหยังวะเนี่ยตุ๊กตาบ่
โอ้ยเก็บไม่ได้
แก้ให้ไหมแก้ไหมเพิ่นมือเพิ่นมือ
อืม
หาอย่าให้เบิ่งการ์ดเนี่ย
ลุ้นลุ้นลุ้น อืมทุกซองทีนี่
เอออย่าบอกนะว่า
โอ้โห
อะไรเนี่ย
สีอะไร จะได้ตัวไหนนี่ตัวนี้สี
อย่าว่าแต่สีชมพูนะ
อ่าเอาแต่ซ่องไปมันเอาตัวนั้นไม่ไป
อุ้ย
อีหยัง
สีอย่าง
อ้าสีเขียว สีเขียวอีกแล้ว
สีเขียวโอ้ยนี่กล่องสุ่ม
โอ้แบบแบบว่า โอ้ขอบคุณค่ะ
กูแบบน่ารักน้องแบบน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
เจ้าอยากได้สียังก่อนอยากได้สีเขียว
สีเขียว
อีโมได้สีเขียวนี่นี่นี่เอา
ว้าย
เอาผูกหอยบ่นี่
เออ
ไปได้ไหน
ไงมันมีหูสองอันเอาหอยไปฟอกไตเลย
อืม
ไปกระเป๋าเหรอ
เขารักบ่นี่
บอ เป็นกระเป๋าบอหรือเป็นตุ๊กตาซื่อๆ
ตุ๊กตาซื้อเลย
ตุ๊กตาสิ
โอ้เป็นกระเป๋าหรือเปล่านั่นเดสิบเอาโมเมนสิบ
อ๋อ
ตุ๊กตาเฉยๆนี่นี่นี่
โอ้มิสตาล็อกแรกเลยด้วย
แม่นบอกมันหอยอันนี้บ่
แม่น่ะมั้ง
นี่แม่น
เจ้าหอยพิษทางหรือเปล่าเจ้าไปหอยตรงนั้นมัน
บ่
โอ้เมฆบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ดีตัวนี้
เนี่ย
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
อืม
เฮ้
กินกันทั้งหมู่บ้าน
<laughs> วันนึกสิ เดี๋ยวนะ อ๋อจะพ่อจะขึ้นเป็นตาหำหน้าไว้ใช่
โอ้ยโอ้โซ่เล่น
แบบใหญ่
อืม
หนาปั๊บ
นี่แหละคนก็จะเห็น
ปั๊บได้ อืม
ใส่ไปเล่นสงกรานต์
ขอบคุณค่ะ
อืม เพลงใดอัน
การ์ด
น้อง เอฟ ซี ด้วยทำไมหายหน้าหายตาไปเลย ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็ เนี่ยอันเนี้ยด้วยการ์ดมัน ไปฟอกไตอ่ะ วันเว้นวันนะครับ อาทิตย์หนึ่งฟอกสามครั้ง แทบจะไม่ได้มีเวลาอยู่บ้าน
ไม่ได้พา
อืมบางทีฟอกมาก็เหนื่อยอย่างเงี้ยไม่ได้ทำคลิปนานเลยก็เลยแบบ ไม่ทำเลยนะครับคลิปอันนี้มีโอกาส เซอร์ไพรส์นะครับเซอร์ไพรส์วันเกิดย้อนหลัง Happy Birthday โอ้ยตั้งกล้องผิดเป็นเป็นมุม แนวตั้งไม่เป็นไรเอาแบบนี้ก็ได้ เนาะเราก็ ลงไปตามเท่าที่เรามีนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสว่างๆ เดี๋ยวจะทำคลิปบ่อยๆอยู่ ว่าจะทำอยู่แต่มันมันยังไม่มีเวลานะครับ เนาะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย